สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองกลุ่ม ซี นะฮะโซนเอเชียนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มที่ไทยอยู่ร่วมสายกับเกาหลีใต้ กับจีนกับสิงคโปร์จบลงนะครับโดยไทยเปิดบ้านต้อนรับเกาหลีใต้และไทยแพ้ให้กับเกาหลีใต้ศูนย์ประตูต่อสามส่วนจีนเปิดบ้านต้อนรับสิงคโปร์และก็จีนเอาชนะสิงคโปร์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ ผ่านไปสี่นัดนะครับเกาหลีใต้มีสิบคะแนน จีนมีเจ็ดคะแนน ไทยมีสี่คะแนนเท่าเดิมนะครับสิงคโปร์มีหนึ่งคะแนนครับ เอ่อ
ลูกชาย
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เอ่อตอนนี้นะครับก็ ไทย ไทยมีประตูผลต่างประตูได้เสียติดลบสอง นะฮะติดติดลบสองนะครับจีน มีผลต่างประตูได้เสีย บวกหนึ่งนะครับทำให้ไทยนี่เสียเปรียบทั้งประตูได้เสียก็เสียเปรียบทั้งคะแนนนะครับนัดที่ไทยเจอกับ เกาหลีใต้นี่ก็ ถ้าจะบอกว่าเสียดายก็เสียดายนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ ผมผมคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าโอกาสที่ไทยจะ เสมอหรือชนะเกาหลีใต้นี่ก็ค่อนข้างยากดังนั้นก็ไม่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 ได้ถือว่าเป็นการที่เสียหายอะไรมากมายนักเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันยังมีเอ่อ นัดการแข่งขันที่จะต้องเหลืออีกอยู่หลายแมตช์อยู่ก็ก็คือตอนนี้เหลืออยู่อีกสองแมตช์ก็คือแมตช์หน้าไทยจะต้องไปเยือนจีนที่จีนนะครับก็ เป็นนัดที่ห้าฮะวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นนัดที่ห้าแล้วก็นัดต่อไปนัดสุดท้าย ไทยจะต้องเปิดบ้านต้อนรับสิงคโปร์ในบ้านนะครับ ดังนั้นในนัดนัด นัดที่ห้าเนี่ยเป็นนัดที่สำคัญมากเพราะว่า ไทยห้ามแพ้ถ้าไทยแพ้จีนเนี่ยก็คือไทยตกรอบเลยเพราะว่าเขาจะเอาแค่สองทีมเข้ารอบก็คืออันดับหนึ่งอันดับสอง ส่วนอันดับสามอันดับสี่นี่ตกรอบนะครับตอนนี้ไทยกับจีนกำลังแย่งกันอยู่ นะเกาหลีนี่ไม่น่าจะพลาดที่จะเข้ารอบต่อไปคือรอบสามเพราะรอบสามนี่จะเป็นรอบที่ จะต้องมีทีมได้ไปฟุตบอลโลกแล้วหกทีมในรอบสามซึ่งเป็นรอบสิบแปดทีมนะตอนนี้มันรอบสองอยู่รอบสามสิบหกทีม ดังนั้นอันดับหนึ่งอันดับสองได้เข้ารอบสามอันดับสามอันดับสี่ตกรอบ เกาหลีไม่น่าจะพลาดที่จะเป็นอันดับหนึ่งของสายอันดับสองอันดับสามเนี่ยคือจีนกับไทยนี่เบียดแย่งกันอยู่ นะตามที่บอกจีนมีอยู่เจ็ดคะแนนไทยมีอยู่ สี่คะแนนตามหลังจีนอยู่สามคะแนนถ้านัดหน้าถ้าไทยแพ้จีน จีนเข้ารอบทันที ไทยตกรอบ แต่ถ้าไทยชนะ ก็ยังต้องไปลุ้นกันนัดสุดท้ายซึ่งโอกาสไทยจะดีกว่าเพราะว่าไทยจะเปิดบ้านต้อนรับสิงคโปร์ส่วนจีนจะต้องไปเจอกับเกาหลีใต้ นะครับ นะฮะนัดหน้าเนี่ยสำคัญมากถ้าเรียกว่าเป็นนัดชี้ชะตาเลยว่า จีนกับไทยใครจะได้เข้ารอบต่อไป นะถ้าไทยชนะ จะมีแต้มเท่ากับจีนแต่ว่า โอกาส ในนัดสุดท้ายไทยจะมีโอกาสมากกว่า นะครับดังนั้นนัดที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะมันผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วถือว่าผ่านไปแล้วจบไปแล้ว มุ่งมั่นนัดต่อไปนะครับทุกท่านครับ โอกาสไทยยังเปิดกว้างอยู่เผลอๆนี่ผมผมมองว่าไทยเปิดกว้างมากกว่าจีนซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าในสถานการณ์แบบอย่างเงี้ย จีน จีนต้องเล่นเกมอุดแน่นอน ต้องเล่นเกมอุดแน่นอนอุดเพื่อ รอโอกาสสวนกลับแล้วก็ ยิงเพื่อเอาชนะไทยหรืออุดเพื่อเสมอแล้วนัดสุดท้ายไปยันเสมอเกาหลีใต้จีนก็ยังได้เข้าอยู่ นะเพราะว่า แต้มแต้มเนี่ยมันห่างกันอยู่สามแต้มไงถ้าถ้าเสมอช่องว่างก็จะห่างสามแต้มเหมือนเดิม นะ ช่องช่องว่างห่างสามแต้มเหมือนเดิมถึงแม้ว่า นัดสุดท้ายเนี่ยถ้าถ้าเกิดเสมอกันนะถึงแม้ว่านัดสุดท้ายเนี่ยจีนเสมอ ไทยชนะเนี่ยจีนก็ยังมีแต้มนำไทยอยู่ นะยกเว้นว่านัดสุดท้าย ถ้าเสมอนัดหน้าและนัดสุดท้ายจีนแพ้แล้วไทยชนะ สิงคโปร์เยอะๆผลต่างประตูได้เสียไทยก็จะเยอะแต่เราสำหรับไทยเนี่ยเราจะไปหวังน้ำบ่อหน้าอย่างนั้นไม่ได้จะไปหวังตรงนั้นไม่ได้ก็คือต้องเอาชนะจีนให้ได้ในนัดที่จะเจอจีนเนี่ยนะ จีน จีนเองยัง ยังมีสองขยักอยู่ที่ว่าเออ ถ้าไม่แพ้ไทย ถ้าเสมอเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบเปิดกว้างอยู่แต่ถ้าไทยชนะจีน ถ้าไทยชนะจีนนะ โอกาสโมเมนตัมนี่จะมาทางไทยมากกว่าดังนั้นเนี่ย นัดที่ผ่านมานะฮะที่ไทยเปิดบ้านแพ้ เกาหลีใต้นี่ไม่ได้ถือว่าเสียหายมากนะครับมันเป็นเรื่องปกติของเกมกีฬาเกมฟุตบอล ทีมเล็กย่อมมีโอกาสที่จะ เอ่อเสมอได้กับทีมใหญ่แต่โอกาสที่จะ พ่ายให้กับทีมใหญ่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอันนั้นผมทำใจไว้แล้วนะนัดต่อไปนี่สำคัญนะฮะไทยจะต้องชนะจีนได้เจอกันใหม่นะครับวันที่หกมิถุนายนไทยจะต้องไปเยือนจีนแล้วก็วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนไทย จะพบกับสิงคโปร์ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ชี้เป็นชี้ตายเลยนะนัดไทยกับจีนนี่ เพราะว่าหนึ่งแต้มที่ไทยไปได้จากเกาหลีแล้วก็ สองแต้มที่จีนเสียให้กับสิงคโปร์ถือว่าเป็นโอกาสดีของไทยมากเลยนะ สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ